ก็จริงๆอาจจะชวนพอดีเห็นครูเฉลิมขวัญนะคะ แล้วก็ได้มีการอ่าน สิ่งที่ครูเฉลิมขวัญจะแลกเปลี่ยนแล้วอะค่ะ ก็อยากถามว่าครูเฉลิมขวัญไปเจอสิ่งไหนใน6เรื่องนี้ค่ะ ใน เด็กของเราหรือว่าสิ่งที่ครูเฉลิมขวัญทำกับตัวเองบ้างไหมคะ
ยังไงนะคะหมายความว่ายังไง
คือใน 6เรื่องนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตั้งเป้าหมายการเรียนรู้ของตัวเอง หรือว่าเริ่มไปปลูกฝังพฤติกรรมเชิงบวกเนาะ สร้างระบบนิเวศ หรือออกแบบการเรียนรู้ของตนเองเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ทางคุณครูเฉลิมขวัญได้ลองไปทำอะไรกับตัวเองในเรื่องเหล่านี้ หรือ ไปทำอะไรกับเด็กมาแล้วบ้าง และหรือสังเกตเห็นว่าเด็กเขาไปทำอะไรกับตัวเขาเองมาเนี่ยค่ะ
ค่ะ สำหรับตัวเองนะคะก็ เอาสิ่งที่ได้อ่านจากหนังสือของ ท่านนายแพทย์นะคะเอาลองลงไปทำมานะคะทั้งสิ่ง มีอันหนึ่งที่เริ่มทำก็คือ Flip ตอนแรกคิดว่า Flip อะไม่น่าจะลงกับเด็กน้อยได้เด็กเล็กอะค่ะชั้นประถมป.5 อะค่ะก็ลองไปทำมาก็ลองตั้งเป้าหมายว่าอ๋อเดี๋ยวเราลองเอานี้มาลงทำดูนะคะแต่ว่าเจอปัญหาจริงๆค่ะแล้วก็ลองปรับแล้วเดี๋ยววันนี้ก็ตอนภาคที่จะนำเสนอค่ะเดี๋ยวก็จะเสนอให้ฟังว่าจะต้องปรับตรงไหนเจอปัญหาอะไรบ้างเนี่ยค่ะสำหรับการปลูกฝังพฤติกรรมนะคะ เราค่อนข้างมีกิจกรรมเยอะอันนี้จะปลูกฝังไปในเรื่องของ ในส่วนของการเรียนเลยค่ะเพราะว่า ยังไม่เคยจัดการเรียนเป็นกลุ่มแต่ว่ามีหน่วยการรู้ที่ผ่านมาที่เริ่มให้นักเรียนทำแบบเป็นกลุ่มอะค่ะซึ่งภาพที่เห็นกับเด็กก็คือไม่คิดว่าเด็กเด็กน้อยเขาจะช่วยกันเรียนได้อะค่ะ เขาสนใจเพื่อนมากๆเขา เวลาพอทำงานกลุ่มปุ๊บเขาไม่สามารถที่จะอยู่โต๊ะตัวเองได้อะค่ะเขาจะเดินไปหาเพื่อนเป็นไงบ้างแกเป็นไงแกทำยังไงอย่างเงี้ยค่ะแล้วไม่ใช่แค่คนเดียวที่เป็นหัวหน้าที่แบบเดินดูนะคะใครที่ทำข้อนี้ได้เขาจะรู้สึกอ๋อฉันภูมิใจภูมิใจปุ๊บเอาไปส่งต่อเพื่อนอยากให้เพื่อนได้เหมือนตัวเองเนี่ยค่ะเป็นภาพที่ไม่เคยเห็นกับเด็กน้อยเหมือนกันค่ะ
เหมือนกับเด็กเขาสร้างแรงขับทั้งภายในและภายนอกเนาะการทำงานกลุ่มมันก็เป็นระบบนิเวศตัวหนึ่งที่ไปกระตุ้นข้างในเขาที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยอยากทำและพอทำได้ก็รู้สึกภาคภูมิใจอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็อยากที่จะส่งต่อเพื่อนอยากให้เพื่อนทำได้เหมือนตัวเองซึ่งเหมือนแบบ มีความแบบพราวในตัวเองอะค่ะแล้วก็อยากให้เพื่อนทำได้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้สิ่ง
แล้วคุณครูภูมิใจไหมคะว่าตอนที่เราออกแบบสิ่งนี้เนาะมันก็เกิดความภูมิใจที่เราได้ออกแบบให้เด็ก
ค่ะ ใช่ตอนแรกไม่ได้คาดหวังเยอะค่ะแต่พอเห็นก็ยิ้มไปแล้วก็ด้วยความน่ารักของเด็กๆอะค่ะที่เขาทำ เนี่ยค่ะ
อืม
ส่วนผลที่ได้ออกมาค่ะตอนนี้เขาเรียนก็คือเพื่อนเพื่อนที่อ่อนเพื่อนที่อ่อนที่อยู่ในกลุ่มเพราะว่าตอนเรียนก็คือจัดเหมือนแบบโดยทั่วไปนะคะเก่งกลางอ่อนอยู่ด้วยกันเนี่ยค่ะ เพื่อนก็คือก็ทำได้แต่เขาถามว่าทำได้ด้วยตัวเองทั้งหมดไหมไม่ก็เพราะว่าเพื่อนที่ไปสอนเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าผลงานเขาก็ทำออกมาได้นะคะแต่ก็ไม่อาจจะไม่ได้ด้วยตัวเอง100%นะคะอันนี้งงไหมคะ
ไม่งงค่ะก็อันนี้ถือว่าเป็นทั้งการที่ไปอ่านเนาะคุณครูเฉลิมขวัญพยายามอ่านตีความมาออกแบบแล้วเสร็จแล้วก็ไปเห็นจริงแล้วล่ะว่าในห้องเรียนเนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะคะซึ่ง
ใช่ค่ะ แล้ว
ค่ะ
ค่ะ พอเราได้เจอปัญหาปุ๊บเหมือนมันกระตุ้นให้เราแบบอยากไปหาข้อมูลเพิ่มว่าจะเอาวิธีการสอนหรืออะไรแบบไหนที่เอามาเพิ่มเติมเพื่อที่จะแก้ไขปัญหา ของเราอย่างเงี้ยค่ะ
อืมคือตอนที่เราไปหาเพิ่มเติมเหมือนครูเฉลิมขวัญก็ได้แสวงหาความเป็นครูให้กับตัวเองเหมือนกับว่าหนังสือเล่มนี้ก็เป็นครูของเราอีกนั่นแหละว่าเฮ้ยเราก็ต้องกลับมาอ่านเนาะพออ่านบางทีเราก็เกิดคำถามใหม่ๆเราก็ไป่แบบลองทดลองอีกซึ่งไอตอนนี้
ใช่ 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 ใช ใช่ยิ่ง
เหมือนใช่ก็เหมือนเป็น
ค่ะ ยิ่งได้ลองใช้ยิ่งแบบยิ่งเกิดคำถามเกิดปัญหาก็ยิ่งเหมือนกระตุ้นให้เราไปหาเพิ่มเงี้ยค่ะ
อืมโอ้โหจริงมันเป็นลูปของ Close Cycle เลยนะคะที่แบบว่าพอเราไปทำใช่ไหมคะเกิดประสบการณ์ตอนเกิดประสบการณ์เนี่ยคุณครูตอนที่อยากจะไปทำใหม่อีกรอบเนี่ยมันมีกระบวนการอะไรที่เราลอง reflection ตัวเองอะไรอย่างนี้ไหมคะ จนรู้สึกว่าอยากไปลองทำใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Reflection ง่ายๆเลยค่ะดูจากเด็กๆดูจากผลที่เราทำเสร็จแล้วก็มาวิเคราะห์ว่าเราพลาดตรงไหนจริงๆถ้าเราวางแผนการเรียนรู้ในแต่ละคาบมาดีอะค่ะเด็กๆก็จะเป็นไปตามแผนแล้วผลสุดท้ายอะเด็กก็จะได้ concept ออกมา ซึ่งมันอยู่ที่เราวางแผนจริงๆเราจะเหนื่อยน้อยมากตอนที่เราสอนถ้าเกิดแผนการสอนแบบการที่เราวางมาออกมาดีอะค่ะแต่ถามว่าก็มีผิดพลาดบ้างนี่ก็เลยอยากแก้ในคาบต่อไป ให้มันดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ นี่ก็เหมือนแบบแต่ละคาบมันจะ reflect ในตัวมันเองอยู่แล้วอะค่ะ แล้วเราก็มา
อืม
reflect ตัวเองอีกรอบหนึ่งว่าแล้วฉันเราจะทำยังไงต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ reflect ดูไม่ยากดูจากเด็กๆกับสิ่งที่เราทำนะคะ
โอ้โหน่าสนใจมากเลยเนาะครูเฉลิมขวัญบอกว่าแน่ๆดูจากผลลัพธ์ของเด็กก็เห็น reflect ตัวนั้นแล้วแต่
ใช่ค่ะ
กลับมา reflect ตัวเองรอบนึงด้วยก็ยิ่งอยากจะปรับเปลี่ยนกระบวนการเพื่อให้มันไปตอบโจทย์เนาะในเป้าหมายของเรา
ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะ
ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะครูเฉลิมขวัญอยากฟังโรงเรียนอื่นๆอีกไหมคะอยากฟัง
อยากค่ะอยากได้มาแลกเปลี่ยนกัน
เลือกเลยค่ะเพราะว่าเราเป็นคนแรกเรามีสิทธิ์เลือกอยากฟังโรงเรียนไหนคะหรือว่าคุณครูท่านไหนนะที่ลองแบบว่า มาแลกเปลี่ยนดู
อืม อันนี้ต้องแล้วแต่ท่านคุณครูสะดวกเลยอะค่ะ <laughs>
ค่ะ คุณครูท่านไหนสะดวกอยากจะพอฟังครูเฉลิมขวัญแล้วเนาะมันเริ่มแบบว่าเกิด
ค่ะ
ความรู้สึกนึกถึงตอนเราทำแล้วก็มีคล้ายๆอย่างนี้นะเราอยากจะมาแลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆนะคะ เล็กเชื่อว่ามีนะคะที่ว่าพอเราไปลองไปให้เด็ก ตั้งเป้าหมายแล้วเป็นยังไงนะพอออกแบบไป มันผลที่ออกมามันเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมขอเสนอแล้วกันครับ
ค่ะค่ะ
ก็
เชิญเลยค่ะ
ครับก็หลังจากที่ได้แชร์ประสบการณ์อะไรครับได้เรียนรู้ร่วมกันครับมันก็เหมือนหนังสือหลายๆเล่มครับที่สามารถเราอ่านแล้วก็มาประยุกต์ใช้กับการเรียนการสอนเราได้ครับ ก็ตั้งเป้าหมายอย่างโรงเรียนผมนะครับตั้งเป้าหมายการเรียนรู้ก็คือเราจะคุยกันก่อนกับเด็กครับ ว่าเราอยากเรียนอะไรเราอยากเรียนรู้เรื่องอะไรนะครับแต่ก็คือเราก็จะมีหลักคร่าวๆไว้อยู่แล้วนะครับว่าสมมติ เด็กสนใจเรื่อง social network เนี่ยครับแต่เขาก็ยังไม่รู้รายละเอียดเนี่ยก็คือเป็นเป้าหมายใหญ่ไว้ นะครับเขาก็จะสร้าง ปฏิทินการเรียนรู้ ด้วยตัวเองนะครับว่าเขาจะเรียนรู้เรื่องอะไรบ้างนะครับ ส่วนการปลูกฝังพฤติกรรมเชิงบวกประจำวันนะครับก็ ทางโรงเรียนได้ใช้นวัตกรรมจิตศึกษานะครับเป็นการ เหมือนยกเคสขึ้นมาพูดคุยกันในวงครับของเด็กนะครับสร้างพื้นที่บวก พื้นที่ปลอดภัยครับของในความคิดของเด็กนะครับ ที่จะได้แชร์กันก็ไม่มีผิดไม่มีถูกครับในวงของเด็กก็ได้พูดคุยกันได้สนทนากันก็ได้ เป็น แลกเปลี่ยนความคิดกันครับ นะครับก็เด็กก็ได้รับฟังความคิดของคนอื่นด้วย ถึงแม้มันอาจจะผิดอะไรเงี้ยครับแต่อย่างตัวผมเองอ่ะผมจะไม่เป็นคนตัดสินนะครับว่า เขาผิดหรือเขาถูกนะครับแต่ทุกความคิดของเขาอ่ะมันก็จะมีผมก็จะชงด้วยคำถามก็คือเอา อ่านจากหนังสือมาครับก็คือการถามคำถามครับเพื่อกระตุ้นความคิดของเขา ผมว่าการถามคำถามกระตุ้นความคิดเป็นสำคัญเช่น เปิดคลิปโฆษณาหนึ่งให้ดูนะครับก็ นักเรียนเห็นอะไรบ้างนะครับนักเรียน คิดยังไงกับเรื่องนี้ อะไรเงี้ยครับเสร็จแล้ว เรื่องโฆษณาเนี้ย มีผลอย่างไรกับตัวเองหรือมีผลอะไรกับคนรอบข้างเราหรือเปล่า แล้วสุดท้ายเด็กก็จะแชร์ความคิดกันแล้วสุดท้ายโฆษณาอันนี้มีผลต่อสังคมไหมเหมือนเราจะใช้คำถามเพื่อขยายความคิดเขาไปเรื่อยๆครับ ก็เลยอาจจะเป็นพฤติกรรมประจำวันครับของทุกวันที่โรงเรียนครับก็ หลังเข้าแถวเสร็จครับประมาณครึ่งชั่วโมงก็จะมีกิจกรรมจิตศึกษาเพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดกันระหว่างครูกับนักเรียนครับ ก็เลย เขาจะมีพฤติกรรม ด้านความคิดในเชิงบวกมากขึ้นครับ แล้วก็การสร้างนิเวศ การเรียนรู้นะครับก็คือ สร้างพื้นที่ปลอดภัยสำหรับผมนะครับนิเวศการเรียนรู้คือพื้นที่ปลอดภัยในความคิดของนักเรียนนะครับ คือไม่ได้หมายความว่า ผมมองว่านะครับบางทีบางอย่างครูคิดมันอาจจะไม่ถูกก็ได้ครับ เราต้องเปิดโอกาสให้เด็กได้แสดงตัวตนของตัวเองหรือแสดงความคิดของตัวเองถึงแม้มันอาจจะไม่ถูก 100% นะครับเราอาจจะ ครูเป็นคนชี้แนะแนวทางได้ครับ ก็อาจจะมีเล่นซนบ้างครับมีเจ็บตัวบ้างนะครับก็เป็นประสบการณ์ชีวิตของเขาที่ เขาจะได้เรียนรู้นะครับแล้วก็พัฒนาตัวเองต่อไปครับ แล้วก็จนถึงการออกแบบการเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับก็คือ ก็มุดเรียนเสร็จอย่างเงี้ยครับเรียน1สัปดาห์เสร็จหรือเรียนประจำวันเสร็จเนี่ยครับก็จะมีคาบAAR นะครับไว้สะท้อนความคิดของนักเรียนนะครับว่า ช่วงวันเวลาเนี่ยที่เรียนมาไม่ว่าเรียนภาษาไทยเรียนคณิตหรือเรียนอังกฤษหรือเรียน PBL นะครับทั้งวันอย่างเงี้ยครับ เราเจอปัญหาอะไรบ้างเจออุปสรรคอะไรนะครับก็จะนั่งล้อมวงกันนะครับเป็นวงกลมครับแล้วก็เด็กก็จะบอกปัญหาของตัวเอง ออกมาครับอย่างเช่นวันนี้อาจจะเพื่อนแกล้งทำไมเพื่อนเราก็จะถามชงคำถามไปเพื่อนแกล้งเพราะอะไรทำไมถึงแกล้งกันอะไรเงี้ยอันนี้คือเรื่องคร่าวๆจนไปถึงเรื่องการเรียนต่างๆนะครับว่ามีปัญหาเรื่องการเรียน เรื่องอะไรอะไรเงี้ยแล้วครูก็แนะนำว่า เราควรเพิ่มเติมเสริมอะไร นะครับแล้วก็เราก็ถามคำถามใหม่ว่า นักเรียนอยากเรียนรู้อะไรในวันพรุ่งนี้นะครับก็มันก็จะเป็นวนลูปครับ เราก็ได้ นักเรียนอยากรู้อะไรเราก็เก็บอันนั้นมาเป็นหัวข้อเราก็เลือกหัวข้อที่มันน่าสนใจ ของนักเรียนนะครับก็เอามาเป็นตอนเช้าก็จะเป็นจิตศึกษาใหม่อีกรอบหนึ่งครับเพื่อปลูกฝัง นะครับพฤติกรรมเชิงบวกอีกทีหนึ่งครับ แล้วก็มันก็จะเป็นวงจรอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับครูก็จะอย่างผมเองก็คือ เหมือนก็คือรับฟังเด็กครับแล้วก็นำเด็กอยากรู้อะไรอยากรู้เรื่องอะไรนะครับเราก็ไปเป็นค้นหา เป็นเหมือนโค้ชครับค้นหาความรู้ใหม่ๆที่เด็ก อยากรู้และเป็นความรู้ที่ถูกต้องอะไรเงี้ยครับก็มาสอนเด็กในวันถัดไปหรือสัปดาห์ถัดไปครับประมาณนี้ครับ
ฟังแล้วดูเหมือนจิตศึกษาเนาะที่มันเข้าไปใน part ที่ได้ปลูกฝังพฤติกรรมเชิงบวกและการสร้างนิเวศการเรียนรู้เนี่ยเหมือนเป็นน้ำหล่อเลี้ยงเนาะในระหว่าง
ใช่ครับ
ให้ไอ้กลไกที่ถ้าเราจริงๆโดยหลักแล้วเราตั้งเป้าหมายแล้วก็สามารถไปออกแบบได้เลยใช่ไหมคะแต่ว่าไอ้พื้นที่ตรงเนี้ยมันจะหล่อหลอมแล้วก็ทำให้มันไปสู่คุณค่าเชิงลึกมากขึ้นแล้วก็เพราะอย่าลืมว่าในหนังสือเล่มนี้เราก็ต้องไปตั้งเป้าหมายให้ได้แบบ
ใช่ครับ ใช่
VASK เนาะค่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็หลายๆคนก็สะท้อนครั้งนี้แล้วว่าเวลาตั้งเป้าหมายสำหรับเรื่องคุณค่าก็ไม่ง่ายนะคะแต่ว่าก็พิสูจน์แล้วว่าถ้าเรามีพื้นที่น้ำหล่อเลี้ยงที่ดีตรงนี้ เราก็สามารถชวนเด็กๆตั้งเป้าหมายไปสู่คุณค่าในเชิงลึกได้เช่นกันนะคะโอ้โห
ใช่ครับผมมองว่าการเรียนรู้ที่ดีนะครับต้องมีพื้นที่สนามพลังบวกครับเพื่อให้เด็ก
น่าสนใจมาก
ได้แสดงความคิดหรือแสดงตัวตนที่ปลอดภัยครับ
ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะเพราะว่าณขณะนี้เราก็กำลังพยายามสร้างพื้นที่สนามเชิงบวกกันเนาะเป็นพื้นที่ปลอดภัยที่จริงๆแล้วคุณครูทุกท่านนะคะสามารถจะร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปด้วยกันได้เลยนะคะก็ขอบคุณคุณครูพงศิริมากเลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวก่อนจะไป section ถัดไปนะคะจะชวนคุณครูปาดนิดนึงคือครูปาดก็ในฐานะที่เราก็ร่วมอ่านหนังสือกันใหม่แล้วก็ครูปาดก็พยายามมาอ่านหนังสือร่างตรงนี้นะคะแล้วก็มาตีความกันเนี่ยค่ะครูปาดมีอะไรเสริมเพิ่มเติมในมุมมองที่ได้เห็นจากการผ่านการอ่านหนังสือเพิ่มเติมไหมคะ